การดูแลรักษาสิวและแผลเป็นหลุมสิวระยะแรกอย่างมีประสิทธิภาพจะสามารถช่วยป้องกันการเกิด แผลเป็นหลุมสิวรุนแรงตามมาได้ สวัสดีครับหมอรุจครับผมหมอมีตัวอย่างคนไข้นะครับ คนไข้จะเป็นสิวเยอะมากเลยนะครับ เราเริ่มเป็นหลุมสิวระยะแรกแล้วนะครับ หมอให้การรักษาด้วยการใช้ยาทานะครับ อย่างมีประสิทธิภาพก็คือโดยทั่วๆไปเลยนะครับ เป็นแซกก่อนล้างหน้า ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ แล้วก็เป็นกลุ่มของค่อยๆ ใช้กลุ่มของกรดวิตามิน A ตามมานะครับ อาจใช้เป็นพวกดิฟเฟอรินนะครับผม ทาก่อนนอนวันเป็นวัน แล้วก็ใช้พวกมอยเจอไรเซอร์ที่มีฤทธิ์ลดการอักเสบนะครับ กลุ่มอาจจะเป็นยูซาริน หรือว่าเซราวี หรือว่ากลุ่มของลาโรชโปเชก็ได้ นอกจากนี้หมอก็จะใช้เป็นพวก วิตามินซีนะครับ เพื่อช่วยลดความแดง ในการกลุ่มของยานะครับ ที่ว่าสำคัญคือต้องรักษาสิวไปด้วย ไม่งั้นก็จะกลายเป็นแผลเป็นสิวตามมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยหมอก็จะใช้เป็นเทคนิคของเลเซอร์ร่วมด้วย โดยเลเซอร์ที่หมอใช้เนี่ยหมอจะใช้เป็นกลุ่มของ Picosecond Laser นะครับ ซึ่งจะใช้ตั้งแต่โหมด Glow Toning แล้วก็กลุ่มของ Fractional Picosecond Laser วัตถุประสงค์คือ หนึ่ง การใช้ Glow Toning เนี่ยก็คือคล้ายๆ วี บี มันนะครับ จะช่วยลดรอยแดง แล้วกลุ่มของ Glow Toning Picosecond Laser เนี่ยยังช่วยในการกระตุ้นคอลลาเจนได้ด้วยนะครับ อาจจะไม่ใช่แบบได้มากถึงกลุ่มของ Fractional Picosecond Laser นะครับ นอกจากนี้เนี่ยหมอก็จะใช้ เทคนิคของ Fractional Picosecond Laser with Micro Lens Array ในการดูแลรักษา วัตถุประสงค์ก็คือ หนึ่ง ดูแลสิวด้วยนะครับ สอง ลดการ อักเสบของสิว สาม ลบรอยแดงสิว แล้วก็ สี่ รักษาหลุมสิว ซึ่งในช่วงแรกๆนะครับ จะเห็นเขาเรียกว่า Macular acne scar นะครับ จะเป็นบุ๋มลงไปนะครับ แล้วก็มีความแดง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญมากๆเลยในการรักษา ถ้าเรารีบรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพในตรงนี้นะครับ หลุมสิวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะน้อยลงหรือว่าจะป้องกันได้นะครับ ที่สำคัญคืออย่าลืมยาทานะครับ อีกเทคนิคหนึ่งที่หมอใช้เนี่ยก็คือการใช้ low level laser therapy แสงสีแดงนะครับ อาจจะเป็น Healite Omnilux อะไรต่างๆได้ ตัวนี้เนี่ยจะช่วย หนึ่ง ลดการอักเสบของสิว ฆ่าเชื้อสิว รวมถึงการช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและลบรอยแดงด้วยนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือยาทานะครับ เบนแซกก่อนนอนตอนเช้า ห้าถึงสิบ นาที ดิฟรินทาก่อนนอนนะครับ อาจจะต้องทำความสะอาดใบหน้าเพิ่มขึ้นเพราะเป็นหนุ่มหน้ามันนะครับ เราอาจจะเสริมเป็นพวกลดรอยแดงอะไรต่างๆได้นะครับ ช่วงแรกถ้าเป็นหนักมากอาจจะมีการกินยาช่วงสั้นๆ เช่น สอง อาทิตย์ถึง หนึ่ง เดือนนะครับ เพราะเราต้องการ early effective acne treatment นะครับ เพื่อป้องกันการเกิดแผลเป็นตามมา ตัวอย่างคลิปนี้นะครับหมออยากจะเน้นความสำคัญของการรักษาสิวอย่างมีประสิทธิภาพนะครับอาจจะต้องใช้ตั้งแต่ยากินยาทานะครับอาจจะใช้เลเซอร์ร่วมด้วยก็ได้นะครับแต่ในกลุ่มคนที่ไม่สะดวกเกี่ยวกับทำเลเซอร์เนี่ยครับหมออยากให้ปรึกษาหมอนะครับหมายถึงว่าแพทย์นะครับแพทย์ผิวหนังทั่วไปที่ที่อยู่ใกล้นะครับทั่วไปได้เลยนะครับเพราะการรักษาด้วยการใช้ยาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพกว่าการใช้พวกเวชสำอางอย่างเดียวนะครับปัจจุบันถึงแม้ปัจจุบันเนี่ยเวชสำอางเนี่ยจะมีประสิทธิภาพมีการวิจัยต่างๆเยอะขึ้นก็ตามนะครับแต่ยาได้ผลดีนะครับแล้วบางกรณีที่เป็นหนักๆเนี่ยเป็นอักเสบทั่วเหมือนเหมือนในตัวอย่างในเคสในคลิปเนี่ยนะครับผม การใช้เวชสำอางอย่างเดียวเอาไม่อยู่แน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยช่วงแรกเนี่ยถ้าเป็นเยอะๆเนี่ยรีบพบแพทย์จะดีที่สุดนะครับเพื่อที่จะได้รักษาด้วยการใช้ยาร่วมกับอาจจะใช้เลเซอร์ต่างๆเมื่อการรักษา ได้ผลดีนะครับจะเห็นว่าสิวดีขึ้นหลุมสิวตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดทิ้งไว้สักหกเดือนนะครับกลายเป็นหลุมสิว rolling หรือ boxcar แน่นอนตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าหลุมสิวเนี่ยก็จะ เหลืออยู่ไม่มากแล้วนะครับจากที่เป็น macular erythema เนี่ยก็ดีขึ้นเยอะเลยก็อาจจะเหลือเป็นลักษณะของ เป็น rolling ตื้นๆนะครับซึ่งการรักษาจะง่ายกว่าการรักษาที่เป็นแบบหลุมสิวที่มีพังผืดลึกหรือว่าเป็นลักษณะ boxcar ลึกอย่างมากเลยนะครับโดยสรุปนะครับที่หมออยากนำคลิปที่มาฝากกันก็คืออยากเน้นย้ำถึงความสำคัญของการรักษาสิวอย่างมีประสิทธิภาพอย่างรวดเร็วเพื่อป้องกันการเกิดแผลเป็นหลุมสิว ตามมาได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดเนี่ยก็เกิดจะเกิดน้อยนะครับรักษาง่ายกว่านะครับสำคัญคือยากินยาทานะครับแล้วก็ช่วงแรกถ้าเป็นหนักพบแพทย์นะครับผมอาจจะใช้เป็นยากินยาทาร่วมกับเลเซอร์ร่วมด้วยนะครับเวชสำอางใช้ได้แต่ถ้าเป็นหนักเนี่ยส่วนมากเอาไม่ไหวนะครับเลเซอร์ที่ใช้อาจจะใช้ตั้งแต่เป็น Picosecond Laser Healite Low Level Laser Therapy นะครับตรงนี้เนี่ยจะช่วยตั้งแต่ให้สิวดีขึ้นนะครับลบรอยจากสิวรอยดำรอยแดงแล้วกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้แผลเป็นจากสิวเนี่ยดีขึ้นได้ด้วย หากใครมีข้อสงสัยปรึกษาเนี่ยสามารถส่งรูปให้หมอให้คำแนะนำเบื้องต้นได้นะครับที่ Facebook หมอรุจชวนคุยนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ถูกใจยังไงหมอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หมอนิดนึงนะครับหรือใครมีคำถามข้อสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหรือว่าคอมเมนต์ไว้ที่ Facebook ได้เลยนะครับขอบคุณมากเลยครับ